นะยังไง ทุจ้าไหม ย่านบ่ นี่ ไม่ขายอ้วนเด้ เออ
มันสิเหลืออยู่ประมาณห้าบ้านว่าบ้านเมืองเมือง น้องค่อยน้อย น้องค่อยน้อยก็ น้องค่อยน้อยก็ได้พระอันนี้ของวัดกลาง
อืม
น้องค่อยน้อย
ก็น้องมังอย่าลืมเล่าเด้อเล่าพอกู้เล่าอย่างเงี้ยก็ต้มมาให้เลย น้องมังมือใดบุญนี่ ลงเมืองวันที่สิบเอ็ด ลงเมืองสิบเอ็ด อ้าวตั้งใจกรวดน้ำรับพรเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ดเดือนมีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด มื้อนี้แรมสามคำเดือนสี่ ปีมะโรง พระเจ้าประสงค์จักรูปล่ะ สิบรูปบ่ เออ เออ สิบรูปเด้อเตรียมสร้างบังสกุลไว้ <laughs> ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง อีวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนระโสยะธามะเน โชติระโส ยะธา เววันทันโตสัพพะโร โค สัตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทิ ภวะอภิวันธนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัน โลธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง พลังปฏิสังขายโยนิโสบินทปาตังปฏิเสวามิ วัฏวายนามาทายนามันธนายนาวิโภสนายา ยาวาเทวายิมาสกายสาทิติยายาปนายา วิหิงสุปราติยาพระมจริยานุขหายา เยเกปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัน เวสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโลจาติ ยะสถานิตุมเหกรังมัญญาธา เอวังโหตุขอผลปรารถนาของญาติของโยมจงเป็นผลสำเร็จอาหารหวานข้าวเป็นยาอยู่วัฒนะอยู่ดีมีแห้ง แข็งปังปังผู้มีหวานให้ลดเด้อของข่อยขึ้นเด้อร้อยเจ็ดสิบสอง ความดันก็ขึ้นร้อยสี่สิบสามบาทเป็นเมื่อเช้านี่ โอ้มีแต่เอาขึ้นขึ้นบัดเงินก็บ่ขึ้นมาแต่ดอก พอดี สร้างเขามารับเหมาเฮ็ดโดม คอยตกลงกับเขาเจ็ดแสนบอกกรรมการเขาเด้อหาเงินให้เขา เจ็ดแสนโดม กว้าง สิบห้าเมตรยาวสักยี่สิบห้าเมตรบ่ ตารางเมตรละพันแปดผู้ใดออกจากตารางในเด้อ มันสามร้อยเจ็ดสิบห้าตารางเมตร สามเจ็ดห้าได้ไหมย้อน สามร้อยเจ็ดสิบห้าตารางเมตรตารางเมตรละพันแปด เป็นเงินเจ็ดแสน ง่ายละเท่าละนี่บอกนายกน้ำแน่เด้อเจ้าของวัดคนไปใส่ละไม่ใช่นั่งบ่มาเออไม่ใช่ นายกบ่มาติคุณนายนายกบ่มาบ่มึง เดี๋ยว ป้าตัวว่าช่างกล้าไปเที่ยวจะเป็นหนีอยู่ กลางไปเที่ยวหมวนแท้ เดี๋ยวอีกปีกว่าเดี๋ยวพอเราก็ได้โอ้แต่เล็กต้นศาสตร์เรา เมียล่าความดันก็ขึ้น แห้งเข่ามาแห้ง นั่นแหละเมียปันใดก็โอ้ย